การ retarget นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะกลับมาเห็นโฆษณาซ้ำและเกิดการตัดสินใจได้นะครับ จาก EP ที่แล้วเนี่ยผมก็ได้สอนเรื่องของการ retarget นะครับจาก ทางบุคคลหรือว่าลูกค้าที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางเพจของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นใน inbox นะครับ หรือบางทีเนี่ยเป็นการแก้ปัญหานะครับที่เพจถูกจำกัดการโฆษณาคือเราใช้ยิงโฆษณาต่อไม่ได้แล้ว แต่เราสามารถที่จะ retarget กลับไปหาลูกค้าเก่าได้นะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีของการ retarget คือนะฮะการ retarget นะครับกลับไปหาคนที่มีพฤติกรรมเข้าในเว็บไซต์นะครับด้วยการติดพิกเซลนะครับและหลายๆคนจะรู้เรื่องของการทำพิกเซลนะครับว่าเฮ้ยมันคือการ ติดพิกเซลไว้ที่เพจเพื่อ ให้เราสามารถที่จะ ทำการตลาดนะครับถึงพฤติกรรมของคนที่เข้าบนหน้าเว็บไซต์เรานะฮะซึ่งนั่นก็ถูกต้องนะครับในที่นี้เนี่ย หน้า sales page ของเราเนี่ยก็สามารถที่จะใช้นะครับในการที่จะทำการตลาดแบบ retarget ได้ดีเช่นกันนะครับเพราะอย่างบางทีเนี่ยลูกค้าที่ทักแชทมาแล้วนะครับแต่เขายังไม่ได้ตัดสินใจ เพราะว่ายังไม่ได้มีข้อมูลที่มากพอ แล้วเปิดว่าสินค้าบางอย่างนะครับผมต้องให้ข้อมูลที่มากพอให้กับเขา ผมก็จะใช้วิธีการ retarget เนี่ยกลับไปที่หน้า sales page ครับนะครับให้เขาเห็นข้อมูลเราได้มากพอ หรือบางที sales page ก็มีหน้าที่ในการที่ ทำให้ลูกค้านะครับเขาเข้ามาเห็นสินค้าเรานะในหน้า sales page เลย ในหน้าเว็บไซต์เนี่ยให้เข้ามาเห็นสินค้าเรา นะครับได้เข้ามาดูรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นวิธีการคือในหน้าเว็บไซต์เราสามารถบรรจุข้อมูลได้เยอะ นะครับเรียบเรียงข้อมูลได้มากพอ นะครับได้มากพอที่เขาจะตัดสินใจซื้อได้นะครับเช่นมีวิธีการใช้งานมีรีวิวมี product ให้เห็นหมดเลย นั่นหมายความว่าวันนี้ นะครับจากการที่เรา มีลูกค้าผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับเราก็จะเอาลูกค้าที่เคยผ่านหน้าเว็บไซต์เราเนี่ยกลับเข้ามาเห็นโฆษณาซ้ำแล้วซ้ำอีกได้เช่นกันด้วยการติด sales page ไว้งั้นวันนี้ผมจะสอนวิธีง่ายๆนะครับในเรื่องของการ 1 คือติด sales page นะครับติดยังไง นะครับขอโทษ 1 ก็คือผมจะสอนวิธีการติดพิกเซลนะติดยังไง2นะก็คือ retarget กลับไปหานะครับลูกค้าที่ผ่านเข้าไปหน้าเว็บไซต์นะครับ ด้วยการที่เราเอาพฤติกรรมที่เราติดพิกเซลไว้นี่แหละนะครับมาทำการ retarget นะครับมาเริ่มต้นนะครับที่การ ติดพิกเซลกันนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราจะติดพิกเซลต้องเข้าตัวจัดการโฆษณา เข้ามาที่ตัวจัดการโฆษณาก่อน นะเราก็จะเข้าหน้าต่างตัวจัดการโฆษณาปกติแบบนี้ นะครับ หลังจาก โอเคเดี๋ยวเลือกตัวจัดการโฆษณาของตัวเองก่อน นะครับ จากนั้น ให้ คุณเลือก เมนูที่ชื่อว่า เนี่ยฮะตั้งค่าธุรกิจครับ ตั้งค่าธุรกิจ นะครับจากนั้นให้คุณไปที่ที่มาของแหล่งข้อมูลครับจะมีลูกศรชี้ เห็นไหมที่มาแหล่งข้อมูลเนี่ยมันมีคำว่า Pixel ถ้าคุณยังไม่เคยติด Pixel คุณสามารถกดเพิ่ม Pixel ตรงนี้ครับ โอเค นะครับแล้วตั้งชื่อครับตั้งชื่อ นะครับตั้งชื่ออะไรก็ได้นะที่เป็นชื่อ Pixel ของคุณนะแล้วตรงนี้ใส่ URL ของเว็บไซต์ครับ ใส่เป็นลิงก์อย่างนี้นะก๊อปลิงก์มาอย่างนี้เลย อ่ะวางอย่างเงี้ย โอเคไหมครับในที่นี้ผมสร้างไว้แล้ว นะหลังจากนั้นคุณกดดำเนินการต่อโอเคไหม มันก็ จะสร้างพิกเซลให้คุณนะครับมันจะขึ้นตรงนี้ฮะ มันจะขึ้นพิกเซลตรงนี้แล้วมี ID เห็นไหม มี ID ให้คุณแบบนี้ การติดพิกเซลก็คือเอา ID ตรงนี้ ไปแปะไว้ที่เว็บไซต์ นะครับอ่ะตัดภาพมาที่เว็บไซต์ปุ๊บผมมีเว็บไซต์ของผม ผมก็เอา ID ตัวเมื่อกี้ คือจริงๆอ่ะมันแล้วแต่ประเภทเว็บไซต์นะ อย่างเว็บไซต์เนี้ย Wix เนี่ยที่ผมใช้เนี่ย มันก็จะง่ายหน่อยนะครับ มันก็จะง่ายหน่อยเพราะว่าเป็นเว็บรุ่นใหม่ นะครับก็สามารถที่จะใส่ ID ได้เลย นะครับเป็นเว็บรุ่นใหม่มันจะมีพื้นที่ใส่ ID เนี่ย เว็บรุ่นใหม่สามารถติดใช่ไหมใส่ ID ของ Google Analytics เพื่อดู traffic คนเข้าเว็บไซต์ได้ นะครับหรือว่าใส่ Pixel นะฮะด้วยการใส่ ID อย่างนี้เลยเนี่ยอันนี้คือผมมาทำให้ดูเฉยๆผมติดไว้แล้วโอเคไหมครับ เนี่ย คุณก็เอารหัสมาใส่แล้วก็กด save โอเคไหมครับหลังจากนั้นคุณกด refresh หน้าเว็บไซต์คุณ1ครั้ง ปุ๊บเป็นการ activate นะครับหลังจาก activate เสร็จปุ๊บคุณกลับมาดูเนี่ย สถานะของถ้ามันพร้อมใช้งานมันขึ้นเป็นสีเขียวแบบเนี้ย เคลียร์ไหม จบแล้วติดพิกเซลง่ายๆแค่นี้นะหรือว่าเว็บไซต์บางคนเนี่ยเป็นเว็บ ที่เขาเรียกว่าเป็น เว็บ WordPress นะครับเว็บ ที่มันต้องใส่โค้ดนะครับคุณก็สามารถที่จะ เลือกใส่นะครับเป็นโค้ด ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคไหมฮะ อ่ะทีนี้ ติดตั้ง sale page เสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับวิธีการต่อจากนี้ก็คือ นะครับจะเป็นวิธีการ retarget แล้วนะครับการ retarget ทำยังไงนะครับคล้ายๆกันครับคล้ายๆกัน คุณเห็นหน้า นี้ไหมเริ่มต้น retarget นะ ก็คือ อยู่หน้าต่างนี้คุณเห็นคำว่าตัวจัดการ เปิดตัวจัดการเหตุการณ์ไหม นะครับก่อนที่จะเปิดตัวจัดการเหตุการณ์เนี่ยคุณต้องมาตั้งสิทธิ์ตรงนี้ก่อน นะครับคุณต้องมา เพิ่มสินทรัพย์ก่อน นะครับก่อนที่เพิ่มสินทรัพย์คุณกดเพิ่มผู้คนก่อน เพิ่มผู้คนคุณก็เลือก นะครับเลือกสิทธิ์ของคุณแล้วก็ตั้งสิทธิ์ แล้วก็กดกำหนดอันนี้ผมตั้งไว้แล้วโอเคไหมนะฮะตั้งมาเสร็จปุ๊บคุณก็เพิ่มสินทรัพย์ เพิ่มเพื่ออะไร เพิ่มสินทรัพย์เพื่อ การอนุญาตให้ ตัวจัดการโฆษณาของคุณเนี่ยเข้าถึง Pixel ได้นะครับโอเคไหมครับหลังจากนั้นคุณก็มาตรงนี้ครับเปิดตัวจัดการเหตุการณ์ นะเปิดตัวจัดการเหตุการณ์ไปเป็นหน้านี้ เห็นไหม ผมเคยมี Pixel 2ตัว เห็นไหมแต่ผมจะเลือกตัวนี้ นะครับ ผมกดสร้าง นะครับ ก็สร้างแบบ สร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนด ก็เหมือนเราทำ lookalike นั่นแหละฮะคล้ายๆกันเห็นไหมผมก็เลือก จะเลือกประเภทไหนล่ะคนที่เข้าเว็บไซต์ทั้งหมดผมก็เลือกง่ายๆมันมีคนที่เข้าเว็บไซต์คุณทั้งหมดนะครับผู้ที่เยี่ยมชมเว็บไซต์ที่เฉพาะเจาะจง หรือว่าผู้เยี่ยมชมเว็บไซต์เป็นเวลานะครับ แล้วก็คุณสามารถที่จะเลือกกลุ่มเป้าหมายการรักษากลุ่มเป้าหมายเป็นกี่วันย้อนหลังบางคนเลือก365วันก็มี นะอันนี้ไม่ให้มันให้กี่วัน30ได้60ได้ไหม60ได้90ได้ไหม90ได้100วันได้ไหม สมมติผมเลือกสัก100วัน เห็นไหมคุณก็ตั้งชื่อ นะครับแล้วก็กดสร้าง เรียบร้อยครับ นะครับ ง่ายๆแค่นี้ตั้งกลุ่มเป้าหมายหลังจากนั้นเนี่ยเวลาคุณจะ ยิงโฆษณาเนี่ยมันก็เหมือนกันคุณก็เลือกกลุ่มเป้าหมาย นะครับเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นพิกเซลที่คุณกำหนดไว้ นะครับ คิดว่าคุณน่าจะต่อยอดได้นะครับต่อยอดได้โอเคไหมครับก็เอามาให้ดูสั้นๆถึงเรื่องของการติดตั้งพิกเซลนะครับแล้วก็เรื่องของการ retarget ด้วยพิกเซลนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนอย่าลืมแชร์ฝากเพื่อนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ